สวัสดีค่ะ นักศึกษาระดับชั้นปวช ปีที่ 2 นะคะ คาบนี้ก็จะเป็นวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 6 นะคะ ก็คือการตั้งกั้นระยะแล้วก็การสร้างตารางนะคะ หัวข้อแรกก็คือการตั้งกั้นระยะ การตั้งกั้นระยะก็คือการกำหนดระยะเวลาช่วงของตัวอักษรในบรรทัด ซึ่งใน 1 บรรทัดจะมีกี่ระยะแท็บก็ได้นะคะ เมื่อเรากดแป้นแท็บบนคีย์บอร์ดแล้วเส้นสำหรับพิมพ์ตัวอักษร หรือว่าตัวอักษรก็จะถูกขยับไปอยู่ในระยะแท็บที่ใกล้ที่สุดนะคะ การตั้งค่าระยะแท็บก็จะมี 4 รูปแบบก็คือ 1 นะคะ ก็คือเป็นการจัดตัวอักษรให้ชิดซ้ายหรือว่า left justify tab นะคะ 2 ก็คือ center justify tab ก็คือเป็นการจัดตัวอักษรให้อยู่กึ่งกลางนะคะ 3 ก็คือ right justify tab ก็คือเป็นการจัดตัวอักษรให้ชิดขวานะคะ แล้วก็ 4 อันสุดท้ายก็คือ align to decimal tab ก็คือเป็นการจัดตัวอักษรโดยใช้จุดทศนิยมเป็นหลักนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 4 รูปแบบนะคะ ในส่วนของการตั้งค่าระยะ สำหรับการตั้งกั้นระยะนะคะ ก็จะมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ ข้อ1นะคะ ให้เรากำหนดให้มุมกระดาษมีหน่วยวัดเท่ากับ0นะคะ โดยการลากมุมวนมาไว้ที่มุมขอบกระดาษนะคะ ตามรูปภาพเลยนะคะ ตามมุมหมายเลข0ตรงนี้นะคะ ให้ลากลงมานะคะ2ให้เราคลิกที่แถบเครื่องมือ Type Tool Type Tool จะอยู่ตรงซ้ายมือของหน้าจอของโปรแกรม Adobe InDesign นะคะ มันจะมีเป็นตัว T ใหญ่นะคะ ให้คลิกที่เครื่องมือ Type Tool นะคะ 3 ให้ลากกรอบสี่เหลี่ยมเพื่อพิมพ์ข้อความนะคะ เวลาเรากด Type Tool เสร็จให้เราเอาเมาส์ค้างแล้วก็ลากนะคะ ให้พอดีกับความกว้างของหน้ากระดาษที่เราต้องการพิมพ์นะคะ 4 ให้เราคลิกที่เมนู Type แล้วก็เลือกแท็บนะคะ อันนี้ก็จะปรากฏกรอบแท็บบริเวณด้านบนพอดีกับกรอบสี่เหลี่ยมที่เราได้ลากไว้ตามรูปภาพเลยนะคะ หมายเลข 5 ก็คือให้เรากำหนดระยะที่ต้องการหรือว่าให้คลิกที่ตำแหน่งที่ต้องการตั้งนะคะ แล้วก็คลิกที่รูปเครื่องมือแท็บที่ต้องการดังรูปนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปเครื่องมือการตั้งระยะที่กำหนด อันนี้จะเป็นแท็บนะคะหมายเลข 6 ข้อ 6 นะคะ ก็คือให้ดับเบิลคลิกที่ปุ่มจะเป็นปุ่ม Position Panel Above Text Frame นะคะ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนคล้ายๆแม่เหล็กเป็นตัว U คว่ำนะคะ อยู่ตรงด้าน ตรงจอนะคะ ด้านขวาของจอที่เป็นรูปเล็กๆข้อ 6 นะคะ ข้อ 7 ให้เราพิมพ์ข้อความที่ต้องการตามแบบที่กำหนดนะคะ แล้วก็พิมพ์ไปเลย ต้องการพิมพ์ข้อความแบบไหน หรือว่าถ้าเราเอาข้อความมาจากเน็ต เราสามารถก๊อปข้อความจากเน็ตแล้วก็มาเพจหรือว่าวางข้อความในกรอบที่เราต้องการพิมพ์ได้เลยนะคะ กดเพจแล้วก็วางข้อความก็จะมานะคะ ถ้าต้องการลบแถบที่ต้องการออกทั้งหมดให้คลิกที่มุมบนขวามือของกรอบ แล้วก็คลิกที่ Clear All นะคะ อันนี้จะอยู่เป็นขีดขีด3ขีดนะคะ แล้วก็เลือก Clear All ตรงแถบที่เราต้องการลบออกทั้งหมดก็จะออกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการสร้างตารางนะคะ การสร้างตารางในโปรแกรม Adobe InDesign อันนี้จะง่ายแล้วก็สะดวกกว่าโปรแกรม Adobe PageMaker นะคะ เพราะว่าเราสามารถสร้างได้โดยที่ไม่ต้องใช้เส้นมาประกอบเป็นการประกอบนอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มสีให้กับพื้นตารางประสาน แล้วก็แยกตารางรวมไปถึงการเพิ่มเสียงให้กับเส้นสีให้กับเส้นขอบตารางได้อีกด้วยนะคะ ขั้นตอนการสร้างตารางนะคะ ไปที่เมนู Table นะคะ จะมีคำว่า Table อยู่ตรงเมนู แล้วก็คลิกที่ Create Table นะคะ ตามรูปภาพนะคะ หลังจากได้ Create Table แล้วจะขึ้นเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เรากำหนดคอลัมน์แล้วก็แถวที่ต้องการนะคะ Body row ก็คือแถวนะคะ คอลัมน์ก็คือคอลัมน์นะคะ โดยให้เราคลิกที่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ขึ้นลงนะคะ ตามที่เราต้องการ แล้วก็กดที่ปุ่มโอเคได้เลยนะคะ แล้วหน้ากรอบของสี่เหลี่ยมก็จะ ปรากฏให้เราเห็นดังตารางนะคะ ก็จะพอดีกับที่เราเลือกนะคะ ว่าเราเลือกอย่างเช่นในตัวอย่างก็จะเป็น 4 แถว 3 คอลัมน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4 แถว 3 คอลัมน์นะคะ ข้อ 5 เราก็พิมพ์ข้อความแล้วก็ตารางตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าคุณต้องการพิมพ์ตารางแบบไหนนะคะ แล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงาม เวลาจะเลื่อนตารางเราสามารถเอาลูกศรไปคลิกตรงระหว่างเส้นนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกตามระยะความกว้างของตารางได้เลยนะคะ ข้อ 6 การใส่สีอักษรที่ Panel Color นะคะ เวลาเราต้องการใส่สีอักษรให้เด่นชัดแล้วก็ สามารถเลือกได้นะคะ ไปที่ Stroke นะคะ แล้วมันจะมีแถบสีนะคะ แถบสีให้เราเลือกนะคะ การกำหนด สีเส้นขอบของตารางให้เราไปที่เมนูแล้วก็ Table Option นะคะ ไปที่ Table แล้วก็เลือก Table Option มันจะขึ้นเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็ ไปใส่สีเส้นตารางเมนู ได้เลยนะคะ โดยไปที่ Table แล้วก็ Cell Option แล้วก็เลือก Stroke and Fill นะคะ Table Cell Option นะคะ แล้วก็ Stroke and Fill นะคะ จะขึ้นเป็นกรอบตารางให้เรากำหนด รายละเอียดของสีของตารางเส้นนะคะ ว่าคุณต้องการให้ใส่สีเส้นแถวแถวไหนนะคะ เส้นบนเส้นล่างเส้นตรงกลางสามารถกำหนดได้นะคะ อันนี้ก็จะปรากฏ รูปภาพดังที่เราได้เลือกไว้นะคะ ก็จะเป็นสีเส้นขอบของตารางนะคะ ต่อไปการผสานเซลล์หรือว่า Merge Cell นะคะ การผสานเซลล์ก็จะหมายถึงการรวมเซลล์มากกว่า 2 เซลล์ขึ้นไปนะคะ ก็จะมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ ข้อ 1 อย่างเช่นเราเส้นตารางกำหนดให้มีแถวจำนวน 10 แถว แล้วก็คอลัมน์จำนวน 5 คอลัมน์ แล้วก็กดตกลงนะคะ กดโอเคนะคะ แล้วเวลาเราต้องการผสานเซลล์ให้เราทำแถบสีคลุมเซลล์ที่ต้องการอย่างเช่นเราต้องการคลุม2เซลล์เนี่ยให้เป็นเซลล์เดียวแล้วก็คลุมสีดำนะคะแล้วก็ไปที่ Option Bar นะคะ Option Bar แล้วก็คลิกที่เครื่องมือ Merge Cell นะคะ Option Bar จะมีลูกศรเนี่ยเป็นกากบาทแบบนี้นะคะก็คือเหมือนเอาเส้นขีดตรงกลางออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะมี Merge Cell นะคะ เวลาเราเลือกเสร็จก็จะปรากฏการผสานเซลล์ดังตารางนะคะก็จะกลายเป็น1เซลล์นะคะอันนี้คือการผสานเซลล์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการย่อขยายคอลัมน์นะคะเวลาเราต้องการย่อหรือขยายคอลัมน์บางหัวข้อมันอาจจะมีคอลัมน์ที่กว้างหรือบางคอลัมน์ก็จะน้อยนะคะเราสามารถย่อขยายได้นะคะโดยขั้นตอนนะคะข้อ1ให้เราคลิกที่หัวคอลัมน์ที่ต้องการโดยจะปรากฏสีดำนะคะคลิกอย่างเช่นเราต้องการแถวที่1แล้วก็คลิกตรงหัวด้านบนนะคะคลิกมันจะขึ้นเป็นแถบสีดำนะคะแล้วก็เลื่อนเมาส์มาบริเวณเส้นแบ่งนะคะเส้นแบ่ง มันจะเป็นลูกศรสีดำๆมีหัวลูกศรซ้ายขวานะคะ แล้วก็กดแป้นชิปค้างไว้นะคะพร้อมกับกดเมาส์เลื่อนไปยังตำแหน่งที่เราต้องการว่าเราต้องการกว้างแค่ไหนนะคะให้เรากดชิปค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์ลากไป ให้ความกว้างตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของหน่วยที่6ของวิชาการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ เราก็จะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ